นอกเหนือจากนี้หนึ่งเรื่องที่เราก็ไม่พลาดที่จะติดตามแล้วก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาด้วยพี่บอล
ใช่ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการผลักดันทางด้านของฝ่ายกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยสามจุดในพื้นที่บริเวณจังหวัดตราดโดยล่าสุดครับทางด้านของกองทัพเรือยืนยันว่าการผลักดันฝ่ายกัมพูชาตอนนี้มีการผลักดันออกนอกพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดตราดแล้วนะครับโดยทางด้านของพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์รองโฆษกกองทัพเรือครับเปิดเผยครับว่าตอนนี้มีกระแสข่าวว่าฝ่ายกัมพูชาได้ลุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการรวมถึงฝ่ายกัมพูชาครับเข้ามาตั้งบ้านเรือนนะครับแล้วก็มาใช้ประโยชน์เรื่องของการเกษตรบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่บ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดเนี่ยสามจุดโดยระบุชัดเจนครับว่าพื้นที่ดังกล่าวคุณผู้ชมเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยแต่กลับถูกฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาครอบครองอยู่หลายปีไม่มีใครกล้าดำเนินการครับรู้แต่เพียงว่าฝ่ายไทยเนี่ยแจ้งไปที่ฝ่ายกัมพูชาแล้วแต่ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังไม่มีการแก้ไขและก็ไม่มีการรื้อถอนแต่อย่างใดครับ
ค่ะ ค่ะท่านรองโฆษกกองทัพเรือก็กล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเนี่ยอ้างสิทธิ์ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ซึ่งเมื่อได้ตรวจสอบพบการสร้างสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะคะได้ทำการประท้วงยื่นหนังสือประท้วงมาโดยตลอดหลายครั้งเพื่อให้ทางฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักปันดังกล่าวด้วยล่าสุดค่ะในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญหรือว่า อาร์ บี ซี กับทางภูมิภาคทหารที่ห้าทางกปช จดได้หยิบยกประเด็นการรุกล้ำดังกล่าวอีกครั้งโดยปัจจุบันพื้นที่ที่ในส่วนของรุกล้ำมานั้นทางกปชจตได้ผลักดันให้กำลังของฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่รุกล้ำดังกล่าวเรียบร้อยแล้วแต่ทางกัมพูชายังไม่ได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือว่ากลบคูเลตแต่อย่างใดขณะนี้เนี่ยทางกองกำลังในพื้นที่ก็ได้มีการเฝ้าติดตามสิ่งที่กัมพูชาได้ตกลงกันไว้และเตรียมยกระดับมาตรการขั้นต่อไปหากไม่ได้รับความร่วมมือค่ะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับกรณีของสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดก็ได้รับการยืนยันจากกองทัพเรือว่าได้มีการผลักดันฝ่ายกัมพูชานะครับที่ลุกล้ำอธิปไตยของไทยสามจุดที่บริเวณจังหวัดตราดเนี่ยออกจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย